มีตำนานของการต่อสู้ สู่อิสรภาพและเสรี ปกปักพิทักษ์รักแผ่นดินนี้ วีรกรรมของชนชาติไทย บรรพชนไทย คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนง สืบทอดเจตนา เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่า เหนื่อยใจจะยิ่งฝืน ปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืน เจกเชนบรรพชนไทย คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยงคารวะคารวะมันคง ยืนยงขอยืนยันตะวันแดง คาราบาวแดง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 ขอยืนหยัดเชิดชู
คาราบาวแดง
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
โปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง